สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้วันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน ปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ เทปนี้จะเป็นเทปต่อเนื่องจากอาทิตย์ที่แล้วนะคะ ที่อาทิตย์ที่แล้วเราจั่วหัวข้อว่าโรบินฮูดถ้าเกิดคุณโดนจับแล้วคุณจะต้องเตรียมตัวยังไงบ้างนะคะ อาทิตย์นี้จะเป็นอาทิตย์ต่อเนื่องเพราะว่ามีคนหลายคนถามคำถามเข้ามา บางคำถามที่น่าสนใจแล้วเราจะเล่าให้ฟังนะคะ โดยที่เราจั่วหัวข้อไปว่าถ้าโดนจับก็ช่างมันเถอะถือว่าได้กลับบ้านละกันนะคะ เพราะว่าหลายคนเนี่ยพอเทปของอาทิตย์ที่แล้วออกไปนะท่านผู้ชมบอกว่ามีกำลังใจดีมากๆ รู้สึกมีกำลังใจเข้มแข็งขึ้นมากเลยนะคะ จากความกลัวก็มีความกลัวลดน้อยลงมากนะ มีสติอยู่กับปัจจุบันมากขึ้นนะคะ แล้วก็แทนที่จะไปกลัวกับข่าวที่ปั่นนะ หลายคนบอกว่าพอเห็นข่าวปั่นทนายปั่นเพจปั่นต่างๆเนี่ยตอนนี้ไม่เข้าไปดูแล้วไม่เข้าไปอ่านแล้ว แล้วก็ไม่แคร์ด้วยว่าจะไปพูดอะไร เพราะเขาถือว่าเขายอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้น เขามีสติ เขามีแผนการที่เขาจะต้องวาง เขารู้ว่าเขาจะต้องทำอะไรนะคะ มากกว่าจะไปนั่งเสียเวลาไปตามข่าวไอ้พวกนักปั่นโดยที่ไม่ได้ได้อะไรนะคะ ที่สำคัญก็คือไอ้นักปั่นพวกนี้พอถึงเวลาจริงๆก็ช่วยอะไรเขาไม่ได้ คนที่จะช่วยได้จริงๆก็คือตัวเขาเอง ซึ่งเราต้องบอกว่าพี่ๆน้องๆเหล่านี้ที่ส่งกำลังใจกลับเข้ามาให้เราเนี่ยบอกว่าพี่มีสติขึ้น พี่ดีขึ้น พี่มีการวางแผนขึ้นเนี่ยมันเป็นกำลังใจให้เรามากด้วยเหมือนกันในการที่เราคิดว่าเฮ้ยบางทีถ้าเราอยู่ด้วยกันแบบที่เราไม่ปั่นแบบที่เรามาพูดความจริงต่อกันและกัน แล้วทำให้มันมีสติมากขึ้นเนี่ยมันจะทำให้คุณเนี่ยเข้มแข็งขึ้นเพราะท้ายที่สุดคุณต้องรู้ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันไม่มีใครอยู่เคียงข้างคุณนอกจากตัวสติเท่านั้นที่จะช่วยคุณนะคะ แต่มันก็ยังมีคนหลายคนที่รู้สึกวิตกกังวลนะคะกับเรื่องราวที่มันอาจจะเกิดขึ้น เพราะว่าในการที่ ICE ทำ operation เนี่ยเขาก็ยังคงทำ operation อยู่นะคะ แล้วเขาก็ยังไม่ลดละในการที่จะไปตามจับคน ดังนั้นหลายคนก็จึงเกิดความกังวลว่าเฮ้ยฉันจะโดนไหมนะคะ ซึ่ง มีคนถามคำถามกับเราเข้ามาอันนึงนะคะ บอกว่าน้องบีถ้า ในกรณีที่พี่ ยอมกลับบ้านเองนะคะ อย่างเงี้ยจะจะกลับเองเลยได้ไหมนะคะ ในกรณีที่พี่อยากจะกลับบ้านเองนะคะ โดยที่อยากจะอยากจะกลับเองเลยเนี่ยอ่าอันนี้อันแรกนะคะ ที่พี่เขาถามขึ้นมาก็คือ สวัสดีค่ะ ได้ฟัง EP ล่าสุดขอรบกวนถามหน่อยนะคะ ข้อที่หนึ่งโรบินฮูดถ้าเราอยากกลับเองเราสามารถซื้อตั๋วกลับไทยได้เลยไหม หรือว่าติดต่อกับหน่วยงานไหนนะคะ ซึ่งข้อที่หนึ่งหนูจะบอกว่าตอนนี้เนี่ยทางทาง Homeland Security เขามีเอ่อเขาเรียกว่ามีการโฆษณาประชาสัมพันธ์นะคะ บอกว่าถ้าเกิดใครที่ self deport คำว่า self deport หมายถึงว่ายินดีที่จะกลับบ้านเองเนี่ย ทางการเขาจะให้เงินเป็นรางวัลเขาเรียกโบนัส exit นะคะ คนละ หนึ่งพัน เหรียญ แต่ว่าจะต้องไป register ผ่านแอปพลิเคชันของเขา ซึ่งตรงนี้ ถ้าใครอยากจะได้เงิน หนึ่งพัน เหรียญให้รอแป๊บหนึ่งนะคะ เพราะว่าเราได้มีการประสานกับทางตมที่สนามบิน ว่าเราอยากจะขอเข้าไปสอบถามข้อมูลเองนะด้วยด้วยตัวเองเพื่อที่จะได้นำข้อมูลที่ถูกต้องมาให้เล่าให้กับท่านผู้ชมฟัง เพราะว่าคือทาง ซี บี พี หรือว่าทางตมเนี่ยเขาจริงๆมีอยู่ในเว็บไซต์อยู่แล้วนะคะ ว่าจะต้อง register ยังไงอะไรยังไง แต่ว่าสิ่งที่เราอยากรู้ก็คือข้อมูลว่าแล้วจะรับเงินยังไงนะคะ จะไปรับเงินที่ไหนแล้วก็จะไปเวลา register ไปแล้วเนี่ยจะต้องไป report กับใครนะคะ ดังนั้นถึงจะได้เงิน เพราะเขาบอกว่าจะได้เงินเนี่ยมันจะได้ต่อเนื่องเมื่อคุณ confirm แล้วว่าคุณกลับไปถึงบ้านเกิดของคุณ แต่ว่าเราอยากจะ confirm ข้อมูลที่แน่ชัดว่าตกลงจะให้ทำยังไงถึงจะได้รับเงิน หนึ่งพัน เหรียญ แต่ถ้าในกรณีที่ถ้าพี่อยากจะกลับเองนะคะ โดยที่จะไม่เอาเงิน หนึ่งพัน เหรียญจากทางการ จะไม่ไป register อะไรเนี่ย พี่สามารถซื้อตั๋วกลับบ้านได้เลยนะคะ โดยที่ไม่ต้องบอกใคร แล้วก็คุณจะไม่โดนจับที่สนามบินด้วย คือเพราะที่เนี่ยเวลาคุณจะเป็นผู้โดยสารขาออกเนี่ย คุณออกนอกประเทศไปได้เลย เขาไม่ได้แคร์นะคะ แล้วก็ไม่ต้องไปบอกทาง ที เอส เอ ที เอส เอ ก็จะไม่จับพี่ด้วยนะคะ ที เอส เอ ก็คือคนที่เขาตรวจตั๋วเนี่ยที่ทางสนามบินเนี่ยนะคะ เขาก็จะไม่ไปจับพี่ ซึ่งพี่ก็ไม่ต้องไปไม่ต้องไป register อะไร เพราะตัวเองไม่ได้คิดจะขอเงินพันเหรียญจากทางรัฐบาลอยู่แล้วนะคะ แต่ในกรณีคนที่อยากจะขอพันเหรียญเดี๋ยวรอก่อนแป๊บนึง เราได้ขอไปทางทางสนามบินว่าเดี๋ยวเราจะขอเข้าไปถามที่สนามบินนะคะ แล้วจะเอาข้อมูลมาที่ถูกต้องมาบอกให้นะคะ อีกกรณีหนึ่งพี่คนนี้ถามนะคะ บอกว่าในกรณีที่เราโดนจับแล้วเรามีเงินอยู่ในธนาคาร เจ้าหน้าที่เขาจะส่งกลับนะเขาจะส่งเรากลับนะคะก่อนก่อนที่จะให้เรามาเบิกเงินในธนาคารหรือเปล่านะคะ หรือว่าถ้าเรามีทรัพย์สินติดตัวของเรานะคะเขาจะยึดไหมนะคะ เพราะว่าพี่เชื่อว่ามีหลายคนคิดเหมือนพี่ แต่ว่าไม่มีความรู้รบกวนคุณบีตอบให้หน่อยจะตอบส่วนตัวหรือใน YouTube ก็ได้นะคะ เดี๋ยวหนูแล้วเราก็บอกว่าเดี๋ยวหนูตอบให้ใน YouTube นะคะ ในกรณีที่พี่โดนจับนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สิน ไม่ว่าจะเป็นแหวนสร้อยข้อมือนะคะ นาฬิกาอะไรก็แล้ว แต่จะไม่มีการยึดทรัพย์สินของพี่ไปใด ๆ ทั้งสิ้นนะ ไม่เกี่ยวเลยนะคะ ในกรณีของการส่งคนกลับที่เรียกว่า expedite removal เนี่ยมันจะมี สาม กรณีนะคะ เท่าที่หนูเคยเห็นแล้วทำงานมาคำว่า expedite removal หมายความว่าเป็นการส่งตัวกลับแบบรวดเร็วแบบไม่ให้มีการตั้งตัวนะคะ โดยมากจะเกิดขึ้น หนึ่ง ก็คือถ้าเกิดว่าคุณมีคำสั่งศาลที่เป็น final order ออกมาแล้ว แล้วคุณไม่ยอมไป เช่นคุณหนีศาล เช่นศาลบอกให้คุณโดนเนรเทศออกนอกประเทศไปแล้ว คุณก็ยังหนีต่อนะคะ ยังอยู่ต่อหนีต่อ ในกรณีนี้เนี่ย คุณจะต้องคุณสามารถที่จะโดน expedite removal ก็คือออกได้เลย เจอแล้วจับจับแล้วส่งคืนได้เลยนะคะ กรณีที่ สอง คือกรณีที่คุณเป็น criminal ค่ะ ก็คือเป็นอาชญากรนะคะ กรณีนี้ส่วนมากแล้วก็จะทำ expedite removal ด้วยเหมือนกัน ก็คือให้ออกนอกประเทศไปเลยนะคะ ในกรณีที่ขึ้นศาลแล้ว แล้วศาลตัดสินคุณแล้วนี่ก็สามารถที่จะไปได้หรือบางคน serve ใน sentence ก็หมายความว่า ไปไปติดคุกเรียบร้อยแล้วนะคะก็สามารถที่จะไปได้เลยนะคะ กรณีต่อมาก็จะเป็นกรณีของคนที่ อยู่ต่ำกว่า สอง ปีนะคะ หมายความอันนี้มีอันนี้มีกฎหมายรองรับนะคะ ก็คือคนที่เข้ามาแล้วโดดนะคะ หรือว่าเป็น overstay ก็แล้วแต่อยู่มาต่ำกว่า สอง ปี คืออยู่ไม่ถึง สอง ปีนะคะ อันนี้กฎหมายก็รองรับว่าสามารถที่จะส่งออกไปได้เลยได้เลยนะคะ เพราะว่าเขาถือว่าอยู่ไม่นานแปลว่าข้าวของอาจจะยังไม่ได้มีเยอะมากนะคะ ก็สามารถที่จะไปได้เลยนะคะ แล้วก็กลุ่มต่อมาก็คือกลุ่มที่เดินเท้าเข้ามาปราศจากการ inspect โดยตมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นว่ายน้ำเข้ามามุดรูเข้ามาแอบ smuggling เข้ามานะคะ เดินเท้าเข้ามา ปีนกำแพงเข้ามาหรืออะไรก็แล้วแต่โดยที่ไม่มีวีซ่านะคะ พวกนี้เจอแล้วจับนะคะ แล้วก็ส่งได้เลยนะคะ กลุ่มเหล่านี้เนี่ย ไม่มีการผ่านตมใด ๆ ดังนั้น คุณไม่สมควรจะเข้ามาตั้งแต่ต้นดังนั้นเขาเอาออกได้เลยนะคะ ทีนี้แต่กรณีของพี่คนนี้เนี่ยน่าจะเป็นกรณีที่อยู่มามากกว่า สอง ปีแล้ว ไม่มีคดีอาญาติดตัวแล้วก็ไม่มีคำสั่งศาลใช่ไหมคะ ถ้าเป็นเช่นนั้นแล้วส่วนมากเนี่ยเขาก็จะต้องทำตามรัฐธรรมนูญค่ะที่มันมี due process คำว่า due process หมายความว่าไงคะ คือหมายความว่าให้ความยุติธรรมกับพี่ในการที่จะไปขึ้นศาล และให้ศาลเป็นคนให้ความยุติธรรมว่าคุณจะควรที่จะอยู่ที่นี่ หรือคุณจะต้องเป็นคนที่จะต้องกลับบ้าน ศาลจะต้องเป็นคนสั่งนะคะ ซึ่งนั่นหมายความว่าเป็นการให้ความยุติธรรมกับตัวท่านเองนะคะ ซึ่งในระหว่างที่พี่โดนจับเนี่ย พี่อาจจะเข้าไปติดคุกที่ detention center อยู่ สองสาม วัน แล้วก็อาจจะปล่อยตัวออกมานะคะ ให้มีอาจจะให้มีการบอนนะ อย่างที่เราพูดไปในสัปดาห์ที่แล้วก็คือให้มีการวางเงินประกันนะคะ วงเงินประกันตั้งแต่ศูนย์เหรียญถึง หมื่นห้าพัน เหรียญในนี้แล้วแต่บางคนอาจจะไม่เคยต้องเสียเงินใด ๆ เลยนะคะ แล้วก็ให้พี่รอเพื่อที่จะไปขึ้นศาล ในระหว่างที่รอจะไปขึ้นศาลตอนนั้นพี่มีทรัพย์สินใด ๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถที่กำลังผ่อนอยู่ก็ให้เคลียร์ให้เรียบร้อยนะคะ ธนาคารก็แล้วแต่นะคะที่มีเงินอยู่นะคะไม่ว่าจะเป็นเฟอร์นิเจอร์ใด ๆ หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยให้สามารถที่จะเริ่มทยอยขายไปได้เลยนะคะ จริงๆ ไม่ต้องรอ final ที่จะไปถึงศาลก็ได้ คุณอาจจะบอกกับเจ้าหน้าที่ว่าคุณขอ volunteer กลับเองก็ได้นะคะ หมายถึงว่าขอที่จะเก็บข้าวเก็บของนะ แต่แต่ไม่ได้หมายความว่าเขาจะให้เวลาคุณไปอีก สาม ปี ฉันขอเก็บเงินอีกสัก สาม ปีสักก้อนใหญ่ๆนะไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ แต่สมมุติว่าในระหว่างที่รอ hearing แล้วคุณอาจจะยังคุณรู้สึกว่าคุณพร้อมแล้วเนี่ย คุณก็ไม่ต้องไปรอขึ้นศาลก็ได้ อาจจะขออาจจะขอเจ้าหน้าที่ว่าขอ volunteer กลับบ้านแล้ว แล้วเดี๋ยวเขาจะให้คุณ วางเงินบอนนะคะ แล้วก็เวลาจะกลับบ้านเนี่ยไปแจ้งเขาอีกทีว่าซื้อตั๋วแล้วเราจะกลับเมื่อไหร่นะคะ หรือจะไปรอฟังศาลตัดสินก็ได้ว่าจะส่งคุณจะให้คุณกลับเมื่อไหร่นี้ก็ว่ากันอีกที แต่แต่ในกรณีคำถามของพี่ก็คือว่าถามว่าจะมีเวลาเอาเงินจากธนาคารไหมยังมีเวลานะคะ โดยมากจะยังมีเวลาให้ในการที่จะไปรอขึ้นศาลให้ศาลตัดสินในการที่จะบอกว่าพี่จะต้องกลับบ้านนะคะ อย่างที่หนูบอกก็คืออะไรที่เป็น แหวนนะคะ นาฬิกาสร้อยจะไม่ถูกยึดนะ เรื่องที่เป็นเรื่องส่วนตัวจะยังอยู่นะคะ ดังนั้นแต่ถ้ามันเป็น worst case scenario คำว่า worst case scenario หมายความว่ากรณีที่แย่ที่สุดเลยก็คือว่าโดนส่งกลับจริงๆ อย่างรวดเร็วนะคะ พี่จะต้องหาคนที่ไว้ใจได้ที่สุดของพี่นะคะ มาจัดการเรื่องราวต่างๆของพี่ให้ ซึ่งคนที่ไว้ใจได้ที่สุดจะต้องรู้ว่าเฮ้ย title รถของเราอยู่ที่ไหน อะไรอย่างเงี้ยที่เขาสามารถที่คุณจะให้เขาไป transfer ไปซื้อต่อหรืออะไรก็ได้นะคะ แต่เงินสดในธนาคารเนี่ยพี่ก็น่าจะมี เอ ที เอ็ม อยู่แล้ว ซึ่งตรงนี้พี่สามารถที่จะไปกดเงินจากที่เมืองไทยได้ เพราะเราจะบอกว่าคนที่เนี่ยบางทีมันก็ไว้ใจไม่ได้ เพราะพี่อย่าลืมว่าเวลาที่พี่กลับบ้านไปแล้วเนี่ย พี่มาเอาอะไรจากเขาไม่ได้นะ ดังนั้นถ้าเขาจะยึดอะไรของพี่ไป หรือว่าเขาจะกลับคำนะคะ กลายเป็นคนที่ไม่ดีเขาก็สามารถจะทำได้ เพราะเขารู้ว่าพี่ไม่สามารถที่จะกลับมาทำอะไรได้อีกแล้วนะคะ ดังนั้นก็ให้เตรียมเตรียมความพร้อมให้ดีดีกว่านะคะ มาอีกกรณีหนึ่งมีพี่คนหนึ่งบอกว่าเป็นมะเร็งอยู่นะคะ เป็นโรบินฮูดแล้วก็กำลังรักษาตัว ถ้าเกิด ICE มาจับจะสามารถรักษาตัวต่อเนื่องได้หรือเปล่านะคะอันนี้ให้พี่กลับไปดูใน EP สามห้าสอง หนูเคยพูดไปแล้วนะ ในกรณีที่ ICE ไปร้านอาหารไทยแห่งหนึ่งแล้วก็ได้มีการ เจอนะคะพี่พี่ผู้หญิงคนหนึ่งที่ก็รักษาตัวต่อเนื่องเหมือนกัน ปรากฏว่าเคสนั้น ICE ปล่อยตัวเธอออกมานะคะ แล้วปิดเคสไม่มีการจับกุมเธอใดๆทั้งสิ้น ไม่มีการคุมขังเธอใดๆทั้งสิ้นนะคะ ให้เธอได้รักษาตัวอย่างต่อเนื่องปัจจุบันเธอก็ยังคงรักษาตัวต่ออยู่นะคะ ไม่ได้มีการเอาเรื่องเธอ เพราะว่า ICE เนี่ยไม่ได้ต้องการคนป่วยเข้าไปอยู่ใน detention center นะ เพราะว่าถ้าคนป่วยคนนั้นเสียชีวิตใน detention center แล้วก็มันจะมี paperwork ตามมาเยอะมากๆ ซึ่ง ICE ไม่ได้อยากทำนะคะ ดังนั้นถ้าเกิดในกรณีนี้ คุณโดนจับจริงๆแล้ว แล้วก็ให้เตรียมเอกสารการรักษา แล้วก็ present กับทางเจ้าหน้าที่เลยว่าฉันป่วยเป็นมะเร็งอยู่และต้องการความช่วยเหลือในการรักษาต่อ เดี๋ยวเขาส่งต่อไปให้พี่รักษาต่อนะคะ อันนี้บอกเลยว่าไม่มีใครอยากยุ่งกับคนป่วยค่ะ อันนี้บอกบอกตรง เพราะว่ารู้อยู่แล้วว่าถ้าไปป่วยไปป่วยตายใน detention center เขาซวยสุดๆเลยนะ paperwork เยอะมากต้องไปขึ้นศาล and everything ดังนั้นเขาไม่อยากดิวนะคะ แล้วก็มีพี่ผู้ชายอีกคนนึงนะ เกิดอาการจิตตกมากๆนะคะ เขาบอกว่า มีใครที่คุณบีรู้จักพาครอบครัวกลับไปบ้างแล้วไหมอยากรู้เขาตัดสินใจยังไงนะคะ ต้องบอกว่าปีนี้มีคนที่ register นะคะ ผ่านทางแอปพลิเคชันของ Homeland Security แล้วกว่า ห้าพัน คนนะคะ จากสถิติที่ Homeland Security ปล่อยออกมานะคะ ก็คือ self deport หมายถึงว่า deport ตัวเองในประเทศตัวเองเนี่ยไปมากกว่า ห้าพัน รายแล้วนะคะ เพื่อที่จะขอรับเงิน หนึ่งพัน เหรียญอย่างที่อย่างที่หนูบอกนะคะ แต่ว่าก็มีครอบครัวคนไทยหลายคนที่ตัดสินใจกลับเอง เท่าที่หนูรู้นะวันนี้มีประมาณ หกเจ็ด ครอบครัวแล้วที่เขามา say hi นะคะ ที่เขามา say goodbye ล่ำลาไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาบอกว่าทางนี้ผมใกล้ยอมแพ้ แต่ลูกไม่กลัวนะ ลูกไม่ยอม พูดตรงๆผมระแวงไปหมด เห็นใครเดินมาที่ร้านไม่ได้เลย พยายามไม่คิด พยายามอยู่กับสติปัจจุบันแต่มันหลอนไปหมด สุดท้ายก็สงสารลูกก็คิดว่าจะอยู่รอดให้นานที่สุดได้นะ ในวันสุดท้าย วันไหนก็วันนั้น ตอนนี้ส่งอะไรกลับบ้านได้ก็จะทยอยส่งนะครับ เราก็เขียนบอกพี่ไปว่าสติ สติ สติ นะ จิตของคุณเนี่ยเป็นตัวทำลายคุณเอง อย่าลืมคุณเขียนคำว่าหลอน เห็นใครเดินผ่านหน้าร้านเป็นหลอนไปหมด มันคือความหลอนตัวคุณเองและจิตของคุณที่มัน create ภาพหลอนเขาเรียกว่า มโนภาพที่เขาเรียกว่ามันเป็น ความกลัวขึ้นมาเองเนี่ย มันหลอนมันทำลายตัวคุณเอง แล้วเราก็บอกว่าเหมือนเวลาเราได้ยินเราคิดว่ามันเป็นผีหลอกทั้งๆที่มันอาจจะไม่ไม่ไม่มีผีมันเป็นมโนภาพที่มันเป็นจิตที่มันฟุ้งซ่านขึ้นมาเอง แล้วคุณก็หลอกตัวคุณเองนะคะ แล้วก็ดูเหมือนว่านะ สิ่งที่คุณเป็นอยู่คือคุณกำลังคิดว่าฉันโดนแน่ ยังไงฉันก็ต้องโดนนะคะ แล้วก็คิดว่าถ้าเกิดโดนแล้วก็ปล่อยนะ ให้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 ยอมรับมันเท่านั้น ถ้าทางคุณจะยังทำใจกับสิ่งนี้ไม่ได้ คุณก็เลยหลอนตัวคุณเอง มันก็ไม่ต่างไปกับการที่คุณเนี่ยเอามีดเข้ามาแทงตัวคุณเองทุกวัน ไม่มีใครแทงคุณนะ แต่คุณแทงเอง สิ่งที่มันเป็นการแทงก็คือการที่คุณ มีความหลอนให้กับตัวเอง มีความฟุ้งซ่าน มีมโนภาพจิตคิดไปเองว่ายังไงคุณก็ต้องโดนนะคะ ดังนั้นก็คือเราจะบอกคุณว่าเราก็ไม่รู้จะทำยังไงให้คุณมีสติ เราบอกว่าถ้าเกิดคุณมีสตินะ คุณจะไม่กลัวใดๆเลย แล้วก็อย่างที่เราบอกกับคุณไปเมื่อเทปที่แล้วว่าไม่ว่าสิ่งใดมันจะเกิดขึ้นนะ มันมีเหตุมีปัจจัยของมันทำให้เกิด บางอย่างมันเป็นสิ่งที่เราเนี่ยควบคุมไม่ได้ท่านผู้ชม เรายกตัวอย่างท่านผู้ชมฟังนะ กรณีของน้องผู้ชายคนหนึ่งนะ เป็นชาวตุรกีนะคะ เขามาด้วยวีซ่านักเรียน แต่ว่า เขาโดนจับเพราะว่าเขาไปทำแอบทำงานที่ร้านอาหารโดย โดยที่ทางการเขาไปจับคนอื่น แต่ไอ้บ้าเนี่ยอยู่ด้วยนะคะ เห็นไหมมันก็ไปโดนของมันเองโดยที่มันเป็นอะไรที่มันควบคุมไม่ได้ เขาไม่ได้อยากได้มัน มันมาวีซ่านักเรียนแต่มันมาแอบทำงานโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตแล้วเขาไปจับคนอื่นมันก็ไปโดนกับเขาด้วยนี่เป็นเป็นเด็กหนุ่มชาวตุรกี เราถึงได้บอกว่าบางเรื่องบางอย่างมันเกิดขึ้นด้วยเหตุและด้วยปัจจัยของมัน แต่ว่าของพี่เนี่ยนะหนูถึงได้บอกว่าเฮ้ย ตั้งต้นใน YouTube แล้วเขียนว่าเฮ้ยถ้ามันโดนจับก็ช่างแม่งเหอะถือว่าได้กลับบ้านถูกป่ะมันอาจจะเป็นประตูอีกโอกาสหนึ่งซึ่งทำให้พี่ได้ไปเห็นโอกาสใหม่ๆในประเทศอื่นๆในที่อื่นๆที่เราไม่เคยเห็นก็ได้แต่ถ้ากำลังใจมันเสีย มากๆจริงๆนะ หนูแนะนำอย่างนี้ว่าให้พี่ไปที่วัดใดวัดหนึ่งแถวๆบ้านก็ได้นะ อันแนะนำอย่างนี้ ให้ไปวัดใดวัดหนึ่งแถวๆบ้านที่พี่คิดว่าศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นะคะแล้วไปที่หน้าโบสถ์ของวัดก็ได้นะถ้าเกิดเขามีโบสถ์นะ ให้พี่เนี่ย ไปก้มกราบที่พระแม่ธรณีนะฟังดูมันอาจจะดูแบบเหนือธรรมชาตินิดนึงนะมันอาจจะเป็นเรื่องที่เหนือธรรมชาติแต่ว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นที่เป็นปาฏิหาริย์กับใครหลายๆคนมาแล้วนะคะก็คือเมื่อก้มลงกราบกับพระแม่ธรณีซึ่งเป็นเจ้าของแผ่นดินของที่เนี่ยนะแล้วหยิบดินมาก้อนหนึ่ง แล้วก็บอกกับพระแม่ธรณีว่าพี่มาอยู่ที่เนี่ยเนี่ยพี่มาอยู่ในสถานะอะไรตั้งแต่มาอยู่ที่เนี่ยที่ทำงานมาเนี่ยได้ทำงานด้วยความสุจริตนะเงินที่หามาได้เป็นเงินที่สุจริตได้นำเงินนี้ไปเลี้ยงดูบุพการีพ่อแม่ตามสมควรได้ดูแลลูกและภรรยาในฐานะของหัวหน้าครอบครัวตามสมควรได้มีการทำบุญทำทานบ้างตามกาลเวลาตามพอสมควรนะถ้าเกิดจะได้อยู่ที่ประเทศนี้ขอให้ได้อยู่ที่ประเทศนี้ด้วยความปลอดภัยนะแต่ถ้าจะไม่ได้อยู่ที่ประเทศนี้ไม่ว่าจะเป็นการโดนเหตุการณ์ใดๆก็ตามที่มันจะเกิดขึ้นก็ขอให้โดนแบบปลอดภัยหมายถึงว่าถ้าเกิดเจ้าหน้าที่เขาจะมาก็ขอให้พระแม่ธรณีนั้นคุ้มครองด้วยความปลอดภัยนะคะหมายถึงว่าไม่ให้โดนไปจับไม่ให้โดนไปทำร้ายหรือไม่ให้โดนในสิ่งที่มันไม่ดีเพราะนี่มันเป็น มันเป็นคำสอนของพระแม่ครูบาอาจารย์ที่ที่มันมีมีมานานแล้วนะคะซึ่งมันอาจจะสร้างกำลังใจให้กับพี่ได้มากขึ้นเพราะว่า ในส่วนของพระแม่ธรณีเนี่ยท่านมีในพุทธประวัติด้วยนะในช่วงที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังไม่ได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังเป็นเจ้าชายสิทธัตถะอยู่แล้วก็กำลังสร้างบารมีความเพียรอยู่นะคะก็มีพญามารชื่อวัส วัสวัตตีมั้งถ้าเราจำไม่ผิดนะจะชอบมากลั่นแกล้งกลั่นแกล้งท่านนะคะไม่ให้ไม่ให้พยายามที่จะบรรลุธรรมจนในที่สุดพระแม่ธรณีทนไม่ได้ทนไม่ได้ก็มาสยายผมนะก็แล้วก็มาบีบบีบผมนะคะให้มีให้เกิดมีน้ำที่เป็นน้ำป่าน้ำท่วมนะคะแล้วก็ทำลายพญามารตนนั้นนะนี่ก็มันก็เป็นความเชื่อของทั้งพุทธทั้งพราหมณ์แล้วก็ฮินดูด้วยนะว่า ให้ให้กราบไปที่พระแม่ธรณีซึ่งเป็นเจ้าของแผ่นดินนี้นะคะแล้วก็บอกว่าให้ปกปักรักษาแล้วก็คุ้มครองนะคะถ้าเกิดจะมีอะไรก็ขอให้ไม่มีนะคะให้อยู่อย่างปลอดภัยนะคะมีเรื่องนี้มันมีเรื่องของพี่ผู้หญิงคนหนึ่งเราจะเล่าให้ฟังนะมันออกจะนอกเรื่องนิดนึงนะท่านผู้ชมแต่มันเป็นเรื่องคล้ายๆกันพี่ผู้หญิงคนนี้แกเป็น เอฟ ซี นะคะซึ่งก็ดูดูเราอยู่ซึ่งเราไปเจอแกที่บ้านเมื่อสามอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยลูกสาวแกเพิ่งจะทาเล็บให้เนี่ยแต่ว่ามันหลุดหลุดมาแล้ว พี่ผู้หญิงคนนี้แกชื่อพี่นุชนะคะแกเป็นหมอนวดอยู่ที่ วาย เอ็ม ซี เอ เราก็ไปเจอแกที่บ้าน แกก็เล่าให้เราฟังว่าตัวแกเองเนี่ยเรียนจบแค่แค่ชั้นประถมศึกษาปีที่หกเท่านั้นนะภาษาอังกฤษห่วยมากนะตอนนั้นนะที่มาแต่งงานนะคะแล้วก็เจอกับสามีสามีปัจจุบันนี้สามีแกเป็นกัปตันนะคะกัปตันเครื่องบินสายการบินแห่งหนึ่งยักษ์ใหญ่เลยทีเดียวนะคะก็คือตอนนั้นเธอไปแต่งงานกับสามีสามีเธอตอนนั้นยังรับราชการเป็นทหารอยู่นะคะแล้วก็อยู่ที่รัฐเท็กซัสตอนนั้นเนี่ยเธอก็ได้ได้ ท้องนะลูกคนที่สองลูกคนแรกเนี่ยอายุประมาณสักขวบครึ่งพี่คนนี้เป็นชาวขอนแก่นหรืออุดรไม่รู้จำไม่ได้แต่เป็นคนอีสานนะเธอไปปฏิบัติธรรมอยู่ที่วัดปทุมด้วยนะคะแล้วเธอก็เล่าให้เราฟังว่า ตอนที่เธอเธอท้องอยู่ลูกคนที่สองเนี่ยสามีของเธอเนี่ยได้รับคำสั่งนะคะให้ไปไปรบค่ะที่อัฟกานิสถานในตอนนั้นเขามีการ recruit ทหารทั่วประเทศนะคะแล้วก็สามีเธอก็โดนด้วยซึ่งตอนนั้นเธอมีความรู้สึกว่าเธอทุกข์มากเลยเพราะว่าเธอกลัวว่าสามีจะไม่ได้กลับมานะคะอาจจะไม่ได้มีโอกาสเห็นหน้าลูกที่อยู่ในท้องด้วยเธอก็นำเรื่องนี้ไปปรึกษากับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของเธอที่จังหวัดบ้านเกิดของเธอนะคะเธอไปที่เราไม่แน่ใจว่าที่ขอนแก่นหรืออุดรแต่เราเราคิดว่าขอนแก่นนะคะพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของพี่คนนี้ก็บอกว่าให้กราบไปไปกราบที่ ขอนะกับพระแม่ธรณีนะคะให้สามีของเธอเนี่ยปลอดภัยนะคะไม่ไม่เป็นอะไรนี้พี่คนนี้ก็กลับมาทีนี้ที่เท็กซัสเนี่ยเธอเล่าว่ามันมีวัดอยู่วัดหนึ่ง เขาจะมีรูปปั้นนะซึ่งวัดเนี้ยเธอบอกชื่อมาแต่เราจำชื่อไม่ได้แต่มันอยู่ใกล้กับฐานทัพที่สามีเธออาศัยอยู่นะคะก็เธอบอกว่าเธอก็ไปที่รูปปั้นรูปนี้แล้วเธอก็ไปกราบไปกราบพระแม่ธรณีนะคะแล้วก็หยิบเอ่อหยิบเขาเรียกว่าอะไรนะทรายมากำมือนึงอะค่ะใส่ถุงพลาสติกเล็กๆมาแล้วเธอก็กราบขอขอท่านว่าเธอไม่ได้อยากให้สามีเธอไปเธอเป็นห่วงสามีเธอนะคะแล้วก็ขอให้พระแม่ธรณีเนี่ยปกปักรักษาสามีเธอแล้วเธอก็นำถุงทรายเนี้ยกลับมานะคะในวันที่สามีกำลังจะเดินทางเนี่ยเธอก็ให้ทรายเนี้ยติดนะใส่ใส่เสื้อของสามีไปด้วยนะคะติดติดตัวไปด้วยเป็นการที่ระลึกถึง ถึง สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะแล้วก็ให้สามีบอกกับสามีเป็นฝรั่งนะผู้ชมแต่ว่าเขาก็มีความเชื่อนะให้ให้ให้เขาอธิษฐานว่าเขาไม่ได้อยากไปนะคะแต่ว่าถ้าเกิดเขาต้องได้ไปก็ขอให้เขาเนี่ยปลอดภัยนะคะทีนี้เธอเล่าว่ากำลังที่จะ recruit นะคะก็คือกำลังจะมีการเตรียมพร้อมที่จะไปไปถึงฐานทัพแล้วนะคะกำลังที่จะมีการเตรียมพร้อมที่จะให้ไปขึ้นเครื่องบินเพื่อที่จะส่งไปที่อัฟกานิสถานเนี่ยยี่สิบห้านาทีก่อนขึ้นเครื่องค่ะอยู่ๆก็มี supervisor นะคะของสามีเธอเดินลงมาบอกว่าเรียกชื่อเฉพาะสามีเธอคนเดียวนะสามีเธอคนเดียวจากจากทั้งหมดนะคะบอกว่าคนนี้ไม่ต้องไปให้รอก่อนสุดท้ายสามีเธอไม่ได้โดนส่งไปรบคนเดียวแล้วก็ไม่มีคำอธิบายใดๆจากข้างบนนะคะว่าทำไมถึงเป็นคนเดียวที่ไม่ต้องได้ไป จนกระทั่งเธอบอกว่าจนกระทั่งทุกวันนี้น้องบีลูกพี่คนโตอายุสิบสามแล้วนะแล้วก็สามีเกษียณจากราชการมาแล้วปัจจุบันเป็นกัปตันขับเครื่องบินอยู่ยังไม่มีใครอธิบายเรื่องนี้ได้เลยว่า ทำไม ยี่สิบห้า นาทีก่อนจะไปขึ้นเครื่องบินที่จะส่งไปอัฟกานิสถานอยู่ๆสามีเธอก็ถูกดึงตัวออกมาคนเดียวแล้วบอกว่าตัวเองไม่ต้องไปแต่คนอื่นได้ไปทุกวันนี้เธอบอกเธอไม่มีคำตอบนะเธอเชื่อเธอเชื่อกับสิ่งเหล่านี้มากแต่ว่าสำหรับเรานะสูงสุดคือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแหละแต่เราก็เชื่อว่าสิ่งอื่นๆที่เรามองไม่เห็นเนี่ยก็จะต้องมีด้วยเหมือนกันไม่ได้หมายความว่าสิ่งที่มองไม่เห็นแล้วก็มันจะไม่มีอยู่จริงสำหรับสำหรับตัวเรานะตั้งแต่ มาอเมริกานะจนมาถึงวันนี้ที่มันมาถึงวันนี้ได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเราไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งต่อกี่ครั้งแต่เราอาจจะไม่เคยไม่เคยได้มาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังเพราะเราไม่รู้ว่าคนฟังอยากฟังเรื่องนี้หรือเปล่าคือถ้าถ้าเล่ากันจริงๆนะจะออกเทปได้เป็นอีกเทปนึงเลยอะที่เกี่ยวพูดถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างเดียวนะที่มันเกิดความ Amazing กับกับตัวเราเองแม้กระทั่งเรื่องพระแม่ธรณีก็ยังเกิดขึ้นกับตัวเราเองด้วยแล้วก็มีพี่น้องชาวลาวเล่าให้เราฟังเรื่องนี้หลายคนนะถ้าผู้ชมอยากฟังก็บอกมาแล้วกันเดี๋ยวอาจจะอาจจะทำอีกเทปหนึ่งเล่าให้ฟังเพราะมันเป็นเรื่องที่แบบเหนือธรรมชาตินะคะและพี่ผู้หญิงคนนี้แกก็อยากจะฝากมาบอกด้วยนะคะว่าตัวแกเองเนี่ยแกเรียนจบแค่ชั้นป หก พอมาอยู่ที่นี่เนี่ยสามีก็ไม่ได้ให้เงินไม่ได้ให้เงินมากนะคะซึ่งตอนนั้นนะเธอก็บอกว่าภาษาอังกฤษเธอก็ไม่ได้แต่เธอก็มีความเพียรนะคะเพื่อที่จะไปเรียนนวดเพื่อให้ได้ไลเซนส์นวดมาให้ได้นะคะเพราะว่าเธอบอกว่าตอนนั้นเนี่ย ขอเงินสามีสามีก็ไม่ได้ให้ใช้เงินมากนะแต่เธอมีความจำเป็นที่จะต้องส่งไปเลี้ยงดูครอบครัวที่เมืองไทยเธอจึงมีความภาคเพียรนะคะจนในที่สุดเธอสามารถที่จะสอบผ่านไลเซนส์นวดได้นะคะของอันแรกเธอได้มาจากที่เท็กซัสค่ะเธอบอกว่าขอลบชื่อเธอนะเธอบอกว่าตอนนั้นนะน้องบีพี่จบป หก ขอให้น้องบีคิดดูว่า แบบพี่สอบสามรอบไม่ผ่านอะพี่ตกสามรอบนะ พี่ถึงจะผ่านนะคะ ตอนหลังเธอย้ายมาอยู่ที่รัฐมิชิแกน เธอก็มาสอบได้ license นวดของที่มิชิแกนด้วยอีกอันหนึ่งด้วยเหมือนกันเนี่ย เธอโชว์ให้ดูนะคะ แล้วก็เธอก็เป็นหนึ่งใน member นวดนะของ American Massage Therapy Association นะคะ เธอก็อยากจะนำเรื่องนี้มาแชร์ให้ท่านผู้ชมฟังด้วยว่าแม้กระทั่งว่าเธอเนี่ยเรียนจบเพียงแค่ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก เท่านั้น แต่ปัจจุบันเธอเป็นหมอนวดอยู่ที่ วาย เอ็ม ซี เอ เธอมี license สองรัฐนะคะ ที่เท็กซัสด้วยแล้วก็ที่มิชิแกนด้วย แล้วเธอก็สามารถที่จะดูแลลูกๆได้ในระหว่างที่สามีต้องไปบินนะ แล้วเธอก็เลยจะบอกว่าอยากจะเอาเรื่องเรื่องนี้มาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังว่าถ้ายึดมั่นในความดี ถ้ามีความตั้งใจจริงนะคะ แล้วมีความสามารถในการประประกอบอาชีพ ท่านผู้ชมสามารถที่จะอยู่ที่ไหนก็ได้ในโลกนี้นะ ธรรมะย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรม ดังนั้นเธออยากจะให้กำลังใจกับทุกๆคนนะคะ แล้วเธอก็เธอก็เข้าใจทุกคนว่าสถานการณ์ตอนนี้มันเป็นยังไง ดังนั้นเอ่ออยากจะให้หลายคนนั้นนะมีสติอยู่กับปัจจุบันนะ อย่าไปหวาดกลัว หาทำอะไรได้ให้ทำนะคะ สร้างเพิ่มพูนความรู้ให้กับตัวตัวเอง เธออยากเธอย้ำอยู่เสมอว่าน้องบีพี่ป หก บางทีเธอเขียนเท็กซ์มาหาเราอะภาษาไทยเธอก็ยังเขียนผิดนะ แต่เราเราไม่เคยว่านะ เพราะถือว่านั่นคือพยายามความเพียรที่สุดแล้วของเธอที่เธอทำได้นะ ปัจจุบันนี้เธอดูแลลูกได้ดีนะคะ ในระหว่างที่สามีต้องไปบิน แล้วก็เธอพูดภาษาอังกฤษกับลูกได้ดีท่านผู้ชม ซึ่งซึ่งเราไปเจอมาเราก็รู้สึกว่า Amazing แล้วเธอก็เธอก็มีธรรมะในใจ ดังนั้นใครก็ตามที่กังวลอยู่ตอนนี้ว่าเฮ้ยเราจะต้องโดนจับไหม อย่าไปสร้างความหวาดกลัวให้ตัวเอง อยู่กับปัจจุบันถ้ามันจะต้องมาจริงๆตั้งรับมันให้ได้ แล้วขอให้มีความเชื่อในคุณธรรมของตัวเองว่า ตั้งแต่คุณมาอยู่ที่เนี่ยถ้าคุณไม่ใช่คนสีเทา คุณไม่เคยทำอะไรผิดเลย หลังจากที่คุณมาโดดวีซ่า เพราะเราจะบอกว่าทุกคนเนี่ยมันไม่มีใครขาวหรอก มันไม่มีใครไม่เคย make mistake มันไม่มีใครไม่เคยทำผิด แต่เมื่อคุณทำผิดแล้วคุณรู้ว่าคุณทำผิด แล้วคุณไม่ทำซ้ำ เราเชื่อว่าคุณอาจจะเป็นคนหนึ่งที่ไม่ได้โดนจับค่ะ เพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เราเชื่อว่าจะต้องคุ้มครองคนอย่างพวกคุณนะ ดังนั้นก็วันนี้ก็ขอให้ลาจากกันด้วยดีนะ แล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็กลับมาใหม่นะคะ เดี๋ยวก็มีเรื่องอะไรมาอัปเดตให้ผู้ชมฟังก็ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพแล้วก็ตั้งมั่นอยู่ในสตินะ อย่ากลัวกับสิ่งที่มันยังไม่เกิดขึ้นนะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะผู้ชม รักษาสุขภาพสวัสดีค่ะ ขอบคุณพี่นุชเจ้าของเรื่องที่นำมาเล่าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ